เราจะทำเสื้อกันฝนสีเหลืองจากห่วงยาง วัดขนาดตุ๊กตา แล้วก็ตัดออกมาสองชิ้น เย็บให้ติดกันเลย แล้วก็ตัดตรงกลาง ใส่หมวกซะหน่อย แล้วตัดส่วนนี้ของห่วงยางออกมา ประดับตกแต่งด้วยไข่มุก เสื้อฝนของเรามีกระดุมแล้วนะ โอ้โหพอดีตัวเป๊ะเลย จากนั้นก็ใส่เชือกมัดไว้เลย ติดกระเป๋า ใส่ที่ปิดใส่กระดุม เด็กชายคนนี้ถือเรือกระดาษที่เขียนคำว่า it จอร์จี้ทำไมนายหน้าแก่จังเลย ถึงเวลาที่ฉันจะต้องพับเรือกระดาษแล้ว พับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วแบบนี้ล่ะฮะ แล้วเราก็จะต้องพับอีกหลายๆอันนะนะ ฮ่าไปล่องเรือดีกว่าข้างนอกฝนตกใส่เสื้อฝนดีกว่าเนอะไอ้ฝนตกใหญ่เลยทีนี้ไปทดสอบเรือกัน ทำให้กระดาษเก่าด้วยการใช้กาแฟ จากนั้นก็ตัดหนังเทียมแบบหนามา แล้วก็เย็บให้ติดกันเป็นปกสมุด จากนั้นติดปกหนังเข้าไป แล้วเขียนชื่อหนังสือว่า it วาดรูปลูกโป่งเข้าไปข้างในลูกโป่งสีแดงและคำว่า it แล้วก็คำแบบเดียวกับเสื้อยืด จอร์จี้น่ะอยากจะอ่านหนังสือ ห้องสมุดนี่เงียบจังดีจังเลยฮะแต่คงจะดีกว่าถ้านายน่ะมาที่งานคอนเสิร์ตของฉันยังไงล่ะวันที่สามสิบตุลาคมฉันน่าจะจัดงานปาร์ตี้แล้วก็เป็นดีเจที่นั่นด้วยนะโอเคเดี๋ยวฉันไปนะ เพนนี่ไวส์เป็นบ้าไปแล้วเรื่องไงส่งเสียงดังในห้องสมุดไร้มารยาทจริงๆงั้นเรามาทำดีเจบูธกันเราจะนำที่ใส่สบู่มาซีดีแล้วก็เส้นเอ็น เราจะวัดขีดแล้วตัดเลย ทีนี้ก็ทำวงกลมที่ใหญ่กว่าเมื่อกี้ แล้วก็ติดเพชรประดับตกแต่ง อันนี้ก็จะเป็นปุ่มกดเราจะทาหัวของตุ๊กตาให้ดูเหมือนเพนนี่ไวส์แล้วก็ติดไว้ด้านบน จากนั้นก็ติดขอบด้วยแผ่นโฟม แล้วก็เขียนคำว่า it รู้ไหมว่าดีเจคนนี้เล่นเพลงได้สนุกจริงๆ ดีนะที่งานนี้ได้ดีเจเพนนี่ไวส์มาเปิดเพลงให้ เพราะว่าเธอน่ะมีสไตล์การเปิดเพลงที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็เลยทำให้เธอมีชื่อเสียงขึ้นมาไงล่ะ แต่ว่าจอร์จี้น่ะไม่ชอบงานปาร์ตี้เลย เขาน่ะไม่เข้าใจเลยสักนิดว่าทำไมคนถึงชอบเพลงของเพนนี่ไวส์
Hi.
เออเธอเธอทำได้ดีมาก ขอบใจนะ ฉันคิดว่านายจะไม่มา มัวแต่อ่านหนังสืออยู่ แล้วทั้งสองก็หลงรักกัน โอ้จอร์จี้ นายเห็นอะไรนั่นไหม ตัวจ้าฉันรู้นะว่าเธอไม่สบายตัว แต่ว่าเราทั้งสองคนจะได้กลายเป็นพ่อแม่แล้ว แล้วเพนนี่ไวส์ก็ให้กำเนิดลูกที่ชื่อว่าสยอง คือแม่ฉันชื่อสยองขวัญน่ะ ว้าว มีอิดขึ้นมาอีกคนแล้ว เราจะทำเปลเด็กจากที่วางสบู่ แล้วก็นำลวดหนาๆมาเลย จากนั้นก็ดัดลวดที่ปลาย จากนั้นก็ติดส่วนข้างใน แล้วก็ติดส่วนนี้เข้าไปอีก จากนั้นก็คลุมผ้าให้กลายเป็นหลังคา ตกแต่งขอบด้วยริบบิ้นลูกไม้ แล้วก็ติดริบบิ้นสีขาว อ้าวเปลนอนของเราเหมือนเต็นท์ละครสัตว์เลย ติดธงสีเหลืองไว้ด้านบน แล้วก็ใส่ขนสัตว์นุ่มๆเข้าไปเลย ใส่ปอมๆให้เป็นขา บ้านนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงไปเลยตั้งแต่หนูน้อยเกิดมาอ๋อมีของเล่นเยอะเลย และนี่ก็เป็นโปสเตอร์โปรดของเพนนี่ไวส์อ๋อเปลนอนเนี้ยน่ารักจังเลย นอนหลับให้สบายตัวอย่าลืมฝันร้ายนะจ๊ะ โอ้ร้องไห้ทำไมอ๋อฉันรู้แล้วว่าเธอชอบอะไรอ๋อเรือของคุณพ่อนี่เองเหรอ เราจะใช้กระดาษโฟมทั้งสามแผ่นมาทำเต็นท์ แล้วก็ตัดให้เป็นชิ้นส่วนเลขาคณิต งอแบบนี้แล้วก็ติดส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าให้เป็นหลังคา วาดให้เป็นรูปหน้ากากเลย หลังคาอันแรกเสร็จแล้ว ทำส่วนเว้าส่วนโค้งจากกระดาษโฟมสีแดง ตัดให้เป็นตาสีดำแล้วก็ลูกตาสีเหลือง ทำผมให้เปล่งประกายด้วยกระดาษ glitter ว้าวเต็นท์เนี้ยทำไมน่ากลัวจัง เจ้าตัวตลกเนื้อหัวเราะเสียงดังแถมยังหายใจออกมาเป็นควันอีกอะหน้าตาน่ากลัวแบบนี้ใครจะกล้าเข้าแต่ว่าสยองนะกล้าเข้านะ เราจะหยอดกาวร้อนแบบนี้เลย รอให้แห้งนะ แล้วก็ทาสีอะคริลิกสีขาว background ของเรานะเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็มาถึงส่วนที่น่ากลัวเขียนคำว่า it ที่ข้างใดข้างหนึ่ง แล้วก็พลิกกลับด้านวาดรูปลูกโป่งแล้วก็วาดแบบเดียวกันแต่ว่าเราจะใช้สีต่างกันและนี่ก็คือของเล่นสำหรับเด็กน้อยคุณแม่เพนนี่ไวส์กำลังสอนเจ้าสยองเขียนคำว่า it อยู่เดี๋ยวเจ้าสยองก็จะโตขึ้นแล้วตัวหนังสือคำว่า it ก็จะเต็มเมืองไปหมดเลย งั้นเรามาทำสระน้ำให้เด็กน้อยดีกว่า ใส่เม็ดโอบีสเข้าไป เติมน้ำเลย ดูโอบีดสิดูดน้ำเต็มไปหมดเลยใส่ของเล่นเข้าไปอีก <laughs> เจ้าสยองขวัญกำลังเล่นอยู่ใช่ไหม
ฮ่าสนุกจังเลยอ่ะ สระน้ำนี่ถูกใจมา
เรามาทำเรือกระดาษกัน ทีนี้เราจะติดล้อเข้ากับกระดาษแข็ง แล้วก็ตัดกระดาษโฟมออกมาแบบนี้เลย ทำส่วนด้านข้างให้เหมือนกับเรือ แล้วก็ใส่ผ้าห่มแสนสวย เจาะรูเลยนะ แล้วก็ใส่พวงมาลัยของเรือที่ทำมาจากยางลบ ระวังนะเพราะว่าเจ้าสยองขวัญน่ะเป็นกัปตันแล้วไปทางซ้ายไปทางขวา จับไว้ให้ดีเพราะว่าเราจะเข้าท่าแล้ว โอ้ดูเหมือนว่าเรือจะจอดที่ท่าแล้วนะโอ้ <laughs> สงสัยว่าพ่อจะต้องนั่งพักซะแล้วล่ะอ้ายเหนื่อยจังเลยนะ เราจะลบสีบนตัวน้องหมา ใส่ตาสีดำ แล้วก็ใส่จมูกสีแดงขีดเส้นขึ้นไปบนตาเลยแล้วลูกตาก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกัน จากนั้นก็จุดตาดำข้างในแล้วก็เคลือบด้วยสีทาเล็บสีใส เจ้า <laughs> น้องหมามาที่เรือกระดาษแล้ว
เอ๊ะนั่นตัวอะไรอ่ะทำไมเหมือนเคยเห็นหน้าที่ไหนมาก่อน
เอ๊ะมาจากไหนกันนะ ยังไงซะก็รับเลี้ยงมันไว้ดีกว่านะ ยินดีต้อนรับนะจ๊ะสมาชิกใหม่ เออคือฉันออกไปเดินเล่นแล้วก็เจออันนี้มารู้หรือเปล่าว่าแขนของใครหลุดที่ที่ถังขยะน่ะช่วยทำโคมไฟหน่อยได้ไหม ได้เลยงั้นเราจะตัดออกก่อนนะ แล้วก็ทาสีอะคริลิก จากนั้นก็ตัดยางลบแบบนี้ แล้วก็ทาสีขาว ใส่มือลงไปเลย เป่าลูกโป่ง แล้วก็ใส่ลวดเข้าไป จากนั้นก็พันลวดที่แขน อ้าวมันเหมือนลูกโป่งที่กำลังลอยอยู่เลย ถ้าตอนกลางวันอันเนี้ยก็จะเป็นรูปปั้นธรรมดา แต่ถ้าเกิดว่าเราแตะตรงนี้ มันก็จะสว่างขึ้นมา จอร์จี้และเพนนี่ไวส์กำลังมีความสุขอยู่ที่บ้าน ทั้งสองคนรักลูกสาวแล้วก็เจ้าน้องหมาด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ที่ช่อง LaLilu แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆแบบนี้ไง